ไม่เคยอยู่บ้านเลยเที่ยงอ่ะ ก่อนเที่ยงต้องออกจากบ้านไปแล้ว
แล้วถ้าไม่มืดเข้าบ้าน
เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะตื่นมานี่กินอาหารเช้า breakfast เสร็จแล้วนางก็จะเดินทำนู่นทำนี่แล้วนางก็พึมพำ
นิดหน่อยแต่งตัวแล้วพูด
คิดอะคิดแต่คิดดังอะ
กิน
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปไหนดีนะโอ้คนทำไปโอเคไปบ้านนี้ก่อนแล้วก็ออก โอ้อาบน้ำแล้วลาลา
ตลก
สาวทานชาวนาหน้าตาเซอร์เอ๊ะต้องผ่านเรื่อง
ไม่ใช่ อัน นี้ เอาไว้เปิดเวลาฝนตก คือเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
อ๋อ
อ๋อกลัวฟ้าร้องนี่
ก็เปิดทีวีได้ไหมหรือว่า
ขนปิดตามันหมดเลยมันรำคาญไหมวะเนี่ย
ไม่เขาชอบที่ขนจะปิดตากู โยบอกว่าขนปิดตา
วันนี้มาเยี่ยมเยียนค่ะที่พระราชวังบักกิงแฮมของคุณติ๋วอรสาค่ะ
นี่ก็คือเราอยู่ที่บ้านของอาติ๋วจริงๆเมื่อก่อนเป็นบ้าน
บ้าน เมื่อก่อนเป็นบ้านหลังเดียว
เมื่อวานเลยเหรอ
ชั้นเดียวด้วยตอนนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์
เป็นบ้านแล้วก็ทุบบ้าน
แล้วเป็นบ้านแล้วตรงนี้เป็นที่ว่าง
ที่ว่างๆ
แล้วแม่หนูอ่ะเขาก็มาฝากรักเอาไว้มา
ปวดท้องมากว่าแต่ขับรถมาอาติ๋วไม่อยู่
ตายแล้ว ใจไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกไม่หมดเลยใจรอแป๊บ
แต่แม่ประจำเลยวันนั้นตอนนั้นที่เราไปถ่ายละครจำได้ไหมคะอยู่ด้วยว่าไม่ไหวแล้วปวดท้องไม่ไหว
ฮัลโหล นี่ไง
นี่มันไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอลูกเห
ครั้ง ไม่
ใช่ค่ะ
รอ
น้องขวัญไม่มา
มันไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ
ใช่ไม่เคยเข้ามา
ไม่เคย
ใช่เดี๋ยววันนี้ครั้งแรก
เดี๋ยวจะพาไปดูนะขอเชิญนะคะน้องขวัญขอเชิญนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะ
เชิญสิคะท่านเชิ
ค่ะ เชิ ญมาลางดอกไม
ญมาชมดอกไม้
้
แฟนๆมันเหมือนมีเนี่ยเขาเรียกร้องให้มาบ้านแม่ติ๋วนานมากแล้วฮะวันนี้ทำไมถึงยอมเปิดบ้านแล้วครับ
แหม
ก็ไม่มีทางเลือกไงคะ
เพื่อน เขาเปิดกันครบก็ต้องเปิดอะไร
โถมันก็รู้ตัว
มีเต่าทำไมเพราะเป็นฮวงจุ้ยไหมคะ
เต่าแล้วหมูบิน เขาว่าเลี้ยงเขาไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนอะตรงเนี้ยเป็นบ้านเหมือน็แบบตอนเด็กๆเหมือนมาบ่อยใช่บ้านชั้นเดียวตอนหลังอาติ๋วก็คือ22ปีแล้วก็ตัดสินใจทุบเหรอคะ
เป นบ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียว ทุกอยากจะทำอพาร์ตเมนต์เพราะอย่างน้อยก็อยู่คนเดียวอ่ะตอนนั้นอยู่
เราก็เป็นรายได้เป็นเหมือนแบบ passive income เนาะก็เลยทำเป็นอพาร์ตเมนต์
ใช่เป็นรายได้ด้วย ใช่ใช่ก็เลย ถูกต้อง
ชื่อว่า
อรสาเพลส
อรสาเพลสทุกคนแบบว่าสามารถมาเช่าได้
เช่าได้เลยวิภาวดี 16/22
คือทำเลเขาดีมากแล้วห้องเขาสบายมีชั้นหมดกี่ชั้นคะ
5 ชั้น
อยู่กันแบบว่าสบาย
สบายสบายเพราะเราก็อยู่เองเราก็ไปไหนไม่ได้อยู่เองด้วยนะคะ
คือขวัญน่ะชอบอะไรที่แบบว่าเจ้าของอยู่เองเพราะสุดท้ายคือเขาก็ต้องดูแล
เราอยู่ชั้นเนี้ย
เนี่ยเหรอคะอ๋อ
ชั้นบนเนี่ยชั้นบนเราเนี่ย
อะ เดี๋ยว
เดี๋
ได้พาทัวร์เดี๋ยวพาทัวร์อาอีทนะคะตอนที่อาอีทเขาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมจริงๆแล้วเขาทำบ้านที่
ยวพาไปดูค่ะ
ใช่ใช่ค่ะปกมันคือ
กรุงเทพ เขามาอยู่
เขาอยู่ตั้ง 3 ปีอะ
ใช่ค่ะ จ่ายล่วงหน้าค่ะทั้งปีเลยจ
แต่
แต่ล่วงหน้า5 ปีเหรอแต่อยู่ได้ 3
ใช่จุกจิกใช่เขาไล่ออกเขาไล่ออก
ก็คือต้องใช้คีย์การ์ดก่อนนะ
จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนล้น
เรามา100 คนเหรอ เข้ามาปุ๊บจะเจอแม่อ่ะอีทตอนอีทมาอีท
ไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ เอาตั้งวงแล้วเหรอคะ
จะเล่นไหม
ห้องนี้ก็คือเรามาดูเป็นห้องแรกแต่วันนี้เราต้องได้ดูห้องอาติ๋วด้วย
ห้องอาติ๋วเหรอดูได้เลยเชิญ
นี่นะอ้าวใครอยากเช่าห้องนี้ก็คือยังมีว่าง
ว่างตอนนี้ว่างอยู่ค่ะ
ตอนนี้ว่างอยู่ถ้าไม่รีบตอนเดี๋ยวจะเต็มนะต้องรีบนะ
เอาเก็บไว้ไม่ค่อยให้ใคร
นี่เพราะอะไรคะ
ห้องนี้แบบต้องพิเศษหน่อย
ไม่เพราะไม่มีคนเช่า
มึงก็พูดเกินไป
อันนี้อยู่ใกล้ชิดเจ้าของ
ไอ้ยา
อย่างน้อยเจ้าของมาดึกๆได้
อันนี้ก็คือราคาแบบดีใช่ไหมคะ
คุยกันได้
ถูกใจก็คือลดให้พิเศษ
ถูกใจอาจจะอยู่ฟรีก็ได้
โอ้ยไม่ถูกใจก็แพงหน่อย
ใช่ไม่ถูกใจก็แพงหน่อย
ไอ้อันที่ถูกใจฟรีแล้วไปแพงห้องอื่นเอามาถูก
ไปค่ะไปค่ะชอบตรงเตียงเขาใหญ่ดีแล้วมีห้องน้ำในตัวด้วย
ก้อยบอกว่ารู้แล้วว่าบ้านนี้ทำไมขโมยไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเขามีรูปกันผี
กันผี แต่เขาสวยนะ รูปเป็นรูปกันผีที่สวยมากอันนี้คือรูปถ่ายแบบเหรอคะ
ใช่ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบนิตยสารเหรอคะ
21บูติกของพี่เมา
โอ้โหสวยมากอุ้ยอันนี้คือสมัยนักเรียนเหรอคะ
21 บูติกอะ ใช่นักเรียนแล้วอันนี้วชิราวุธ
ตอนนี้มัธยมต้น อ๋ออันนี้ตอนไปประกวดที่
ที่หนาว เนี่ยวชิราวุธ
นางสาวไทยป่ะคะ
นางสาวไทย
นางสาวไทยอันนี้เวทีอะไรคะนางสาวไทย
นางสาวไทย
อ๋อนี่อันนี้ไปต่างประเทศอะติ๋วว่าหน้าคมตั้งแต่เด็กเลยอะ
เนี่ยนะ เหรอ
หน้าใช่ค่ะหน้าแบบว่า
อันนี้ ตอนอยู่ป.6
นี่ดูดิอันนี้ก็คือแบบนางแบบแบบว่าสุดพลัง
อันนี้ไปเอาไปถ่ายแถวนู้นอะไรจำ
ต่างประเทศเหรอคะ
ไม่อะในนี้ในกรุงเทพ
เฮ้ยดูเหมือนต่างประเทศแล้วนี่ดูต้องมาโพสท่าหน้าตำรวจ
ไม่ใช่ ตำรวจด้วยได้ด้วย
โอ้หน้านะตำรวจ
ตลกดีอะไม่รู้กี่ปีแล้วได้ขวัญเนาะ
นี่ก็สวยงามนะคะใช่
เก๋ๆเนาะ นี่นะคะอันนี้เป็นประตูเปิดเข้าบ้านเรานะคะจากอพาร์ตเมนต์
โอ้ยประตูเนี่ยปลุกเข้าปลุกออกสบายเลยนะ
ไม่อันนี้เผื่อจะไปดูข้างบนเราก็เปิดนี่ไปไม่ต้องลงไป
อ๋อ
เดี๋ยวเรามีลงทางนี้อีกทางหนึ่ง
อ๋อ เออ
ไม่ทักสามีน่ะเหรอ
สามีดีนะดู
จะบอกว่าถ้ามาเนี่ยหลงทางได้เลยนะมันแบบขึ้นลงได้หลายทิศทาง
เราก็ไปอาบน้ำไปอยู่
อันนี้ก็คือมาตรงที่ห้องอาติ๋วระเบียงใครเคยเห็นลู่วิ่งปกติอย่ามันเบสิกเกินไปต้องแบบนี้เราต้องออกกำลังแนวเฉียงอีกใช้ทุกวันเหรอคะอาติ๋ว
ใช้
โอ้โหอาติ๋วสุดยอดเลยอ่ะ
ได้ ใช้ได้เนี่ยเดิน
สุดยอดขยันนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบราวนี่
บราวนี่เฮ้
บราวนี่
เข้าสู่บ้านของอาติ๋วที่เป็นห้องของอาติ๋วจริงๆ เหมือนมาอีหลุดมาอีกโลกหนึ่ง
ใช่แค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวเอ็งลอกหน้าแล้ววางไว้แถวเนี้ยเหรอ
นี่ดูเขาคือมียศมีตำแหน่งนะ มียศมีตำแหน่ง
กี่ปีแล้ว
เป็นได้ตำแหน่งอะไรคะนี่
อันนี้ AC บอล
AC บอลคือ
คืออัสสัมชัญ
มิสเอซี
อ๋อ
อัสสัมชัญ
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอันนั้นอะไร
อันนี้มาดาม
อันนี้สวยมากมาดามโกอิ
อ่ะ
ถ่ายเรื่องอะไร
นัว
สวยมากอาติ๋ว
รูปนี้สวยอ่ะ
เนี่ยอันนี้สวย
คือไปถ่ายที่ไหน
มาดามโกอินัวไงคะ
คืออะไรนะคะ
โกอินัวค่ะ
คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
หนูเนี่ยตามอาก้อยไม่ทันเลยเนี่ย อุ้ยอาติ๋วรูปนี้เรียบร้อยสวยมาก
มาก
ดูแบบตึงตึงตึง
โอ
อันนี้รูปอันนี้นานมาก
้ นั่นเรื่องแสวงกับจรัสศรี
หมด
อ๋อนี่
นี่
แสวง
อันนี้
แหวจรัสสีเขา
ลูกอันนี้
กับจรัสศรี
แสวงกับจำรัดสี
อ๋อนี่เหรอคะ
ใช
ใช่ใช่
่
อุ้ยพ่อกับแม่หล่อและสวยนะ
ใช่อ้าวแม่เป็นนางงามด้วยนะ
หล่อสวยอ๋อแม่ก็เป็นนางงามเหรอคะ
อ๋อเหรอ
ใช่แม่เป็นนางงามด้วย
ที่นางงามอะไรคะ
พิษณุโลก
อ๋อ
เป็น
อีก่อนบ้านเขาอยู่พิโลก
อยู่กับบ้าน
มิสพิษณุโลกเหรอคะนางงาม
ไม่รู้เขาแต่รู้ว่าเขาเป็นนางงาม
นางงามประจำจังหวัด
จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
สวย
สวยโถโถแม่สวยตั้งเยอะนะแล้วแกทำไมล่ะ
พ่อแม่
มงกุฎยังอยู่ไหมคะ
มงกุฎไม่อยู่ละ
ทำไมอะคะ
หมากินไปหมด
กินละ
อ้าวแต่ระยะทำไมอ่ะ
ก็มันหล่นมาแล้วมันเอาไปแช่เลย
เราก็เลยต้องทิ้งไปเลยเหรอคะแล้วโซฟาก็ต้องเป็นอาติ๋วก็คือมีลาย
เออ
แบบว่าเสือโคร่งม้าลายเสือดาวอย่างงี้
ออกลายมาเลย
ออกลายไปเลย
แต่ไม่มีวันเห็นอย่างนี้ที่บ้านอาอีทไม่มีบ้านอาอีทไม่มีเสือโคร่งเสือดาวม้าลาย
ออกลายให้เห็น ก็บ้านเขาเรียบร้อยสะอาดสะอาดแต่นี่อะ
แต่อันนี้พูดถึงอะพี่ติ๋วก็แบบดูแลบ้านสะอาดทุกวันเลยนะ
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือที่เป่า
เป่าผม
ขน
อ๋อ
อ๋อเป่าขนลูก
ที่เป่าลูกเป่าลูก
นึกว่าเป่า
นึกว่าใดเป่าผม
ผม
เมื่อกี้เป่าลูกแล้วก็เป่าแม่ด้วย
เราว่ามันใช้ด้วยกัน
อุ้ยเขามี
Sweet basil นะ
ส่วนครัวรั้วกินได้
อ่า
ก็คือถึงจะมีพื้นที่น้อยนิดเราก็ทำ
อาจารย์มันชอบปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง
ไม่ใช่โหระพา
อ๋อ
โหระพาอิตาเลียน
เออ โรสแมรี่ก็มีเห็นไหมนั่นน่ะ
โรสแมรี่มีนะ
อุ้ย
โอ้ยเขามี
มู
มีมั่งนิดหน่อยก็มุมแบบอยากจะนั่งก็นั่งกินอะไรนิดหน่อยก็จุกกระจิก
ใช่
อ๋อ
ทำคอมทำอะไรก็พี่อัญญาทำตรงนี้
อ๋อค่ะแล้วก็
งานได้ โต๊ะทำงานโต๊ะอเนกประสงค์
มียาอันนี้ยานี่ขาดไม่ได้เนาะมียา
ยาขาดไม่ได้ค่ะ
แต่ลืม
ค่ะแต่ลืมนะแต่ลืมกิน
แล้วก็มีมูได้นิดหน่อยเพราะเราที่เราน้อย
แล้วก็มีมู เมื่อก่อนน่ะตอนเหมือนมาบ้านอาติ๋วอะ
เขามี ต้องหา
เอารถของเล่นน่ะมาเล่นนะคะแบบเป็นรถแบบบังคับวิทยุอะอยู่ดีรถวิ่งเองเราไม่ได้บังคับอะเฮ้ยทำไมรถวิ่งเองอะปรากฏว่าเราก็เลยถอดถ่านออกยังวิ่งเองอยู่เลยอะอันนี้พูดจริงนะ
น้องดำไปฝากบ้านเรา
อาติ๋วค่ะแล้วอยู่บ้านเงี้ยอาติ๋วทำอะไรประจำวัน
ตื่นประจำวันเหรอเช้าขึ้นก็เปลี่ยนน้ำพระไหว้พระเสร็จนี่ก็ดูลูกหลานเนี่ยคือ
ค่ะ อ๋อ
ฉี่เชอกินอาหารอะไรเงี้ยแล้วทำอะไรนิดหน่อยกินกาแฟนั่งกินกาแฟข้างนอกข้างในอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปดูอพาร์ตเมนต์มั่ง
อ๋อก็ไปตรวจความตรวจงานตรวจความเรียบร้อย
ข้างล่างดูจ้ะ
ไม่แล้วก็ออกแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงไม่ชอบอยู่บ้าน
เออเอออันนี้พูดถูก
ก็ออกไปจากบ้าน ออกไปทำเล็บทำนู่นทำนี่
คือ
เปล่าไปเล่นไพ่บ้านผู้หญิงคนอื่น
อาติ๋วเคยอยู่บ้านแล้วอาติ๋วมาทำอพาร์ตเมนต์อาติ๋วเคยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบกลับไปแบบอยู่บ้านเหมือนปกเหมือนเดิมที่เคยอยู่ไหมคะ
ไม่แรกๆอยากกลับนะคะ
ค่ะ
แรกๆอยากไปมากเลยแต่ตอนนี้ไม่คิดแล้วไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยู่อย่างนี้คนเยอะสนุกดี
อ๋อ ก็คือฝั่งนู้นเปิดไปเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
เป็นห้องนอน ห้องอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำมีข้างในข้างนอก
อ๋อคือเหมือนโลกของอาติ๋วเลยอยู่ในเนี้ย
ใช่อยู่นี้
ใช่ไม่เคยอยู่บ้านเลยเที่ยงอ่ะ ก่อนเที่ยงต้องออกจากบ้านไปแล้ว
แล้วถ้าไม่มืดเข้าบ้าน
เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่มืดกลับบ้านไม่ถูกกลับบ้านไม่ถูก
ไม่เป็นไร ตื่นมานี่กินอาหารเช้า breakfast เสร็จแล้วนางก็จะเดินทำนู่นทำนี่แล้วนางก็พึมพำ
นิดหน่อยแต่งตัวแล้วพูด
คิดอะคิดแต่คิดดังอะ
คิด
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปไหนดีนะโอ้คนนั้นไปคนโอเคไปบ้านนี้ก่อนแล้วก็ออก เอออาบน้ำแล้วลาลา
เออเหรอ ตลก
ก็เป็นครัวเล็กๆทำ
เล็กเล็ก
นู่นนี่เตรียมอาหารได้ใครที่แบบเหมือนแบบไม่มีพื้นที่แบบเยอะๆก็เอาไอเดียเนาะแบบเหมือนรวมโลกอย่างเงี้ย
เล็ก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 เลยจะ อ้าวก็ใช่ เนี่ยเหมือนอยู่อย่างงั้นก็สบายดีแล้วแบบทำความสะอาดง่ายดีไม่งั้นเหนื่อยเหนื่อย
ง่ายไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมากไม่มีเมดก็ไม่เป็นไร
แล้วไม่มีเด็กนะไม่มีเด็ก
อ๋อทำเอง
นี่ทำเองหมดเลยเช็ดถูเอง
ใช้ทุกตารางนิ้วเมตร
เหมือนดวงใจ
เหมือน
นะ
อย่างคุ้มค่า
ออกกำลังกายไปในตัวเพราะมันแค่นี้เอง
เออ เออ
อันนี้ก็คือโลกของอาติ๋วก็คือได้ทั้งเป็นบ้านและเป็นอพาร์ตเมนต์และอันนี้
จ้า
อ๋อหนูนึกออกหนึ่งเพลงอะไรนะ
ไม่
เออสาวทานชาวนาหน้าตาเซอร์เอ๊ะทุกคน
ฉันคนชาวนานาตา อันนี้ ใช่ไหม
อันนี้
เออก็พอใจ
อันนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์
เดี๋ยวก่อน
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้
ค่ะ
เอาไว้เปิดเวลาฝนตก
ฮะ
ให้หมา
อ๋อให้หมาเหรอไม่ต้องนึกว่าให้เพื่อน
คือแบบเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
อ๋อ
อ๋อ
ฟ้าร้องนี่
ก็เปิดทีวีได้ไหมหรือว่า
ขนปิดตามันหมดเลยมันรำคาญไหมวะ
ไม่เขาชอบที่ฝนจะปิดตากู
โยบอกว่าขนปิดตา
นี่จริงๆอ่ะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับใครที่แบบบางทีอายุเยอะขึ้นแล้วเราก็เห่มือนกับว่า
ใช
ใคร
เปลี่ยนบ้าน
ใครใครเยอะ
ไม่มีนะคะ
มึงไง อ๋อมึงอายุน้อยมากเลย
ก็ใครสนใจก็อรสาเพลส
ยังไง ใช่ ค่ะ
search ในเน็ตก็ได้หรือว่า
วิภาวดีซอย 16/22
มีเบอร์ไหมคะเบอร์
โอ้จำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนจะโปรโมทกิจการจำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเราขึ้นให้เผื่ออยากจะมา
เบอร์จ้ะ
เรามาเช่าแบบเป็นรายวันได้ไหมคะ หรือต้องเป็นรายเดือนรายเดือน
ไม่มีรายเดือน
รายเดือนรายปี
ค่ะ
ก็พามาสำหรับแฟนๆที่ได้ชมบ้านอาติ๋วก็น่าจะ happy กันแล้วแต่เราไม่ได้จบแค่นั้นเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปกิน
ค่ะ อ๋อ
คือเป็นอีกหนึ่งกิจการของอาติ๋วพูดอย่างนี้ได้ปะคะ
ได้ค่ะได้
เนอะคือถ้าใครอยากกินอย่างเราเดี๋ยวดูนะ สามารถที่จะแบบว่ามาแบบ
มากินได้
มากินได้หรือให้ไปทำที่บ้านก็ได้เดี๋ยวไปดูได้ข่าวว่าอะไรอร่อยแต่มันยังไม่เคยกิน
ใช่
เดี๋ยวจะไปกินด้วยกันแต่ว่า
แต่ขึ้นเบอร์โทรศัพท์เลยนะเพิ่งจำไม่ได้
แล้วเมนูอย่าถามจำไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่ว่าวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
ไปกินค่ะ